สิบปัจจัยสิบหมดเสียสิ้น จึงรวมเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา นั่นแหละ นี่แหละเรื่องพระวินัย อ่าวรสิกสี่สังฆาทิเศษที่สาม อนิยตสองนิตคีปากิตีสามสิบสิกขาบท ปากิตีเก้าสิบสองสิกขาบท ปฏิเทสนิยาสี่สิกขาบทเสขมะเจ็ดสิบห้า อธิกะละนะเจ็ดอันนั้นเป็นเรื่องพระวินัยทรและสงฆ์ นะสำละอธิกรณ์เกิดขึ้นต่อหน้าสงฆ์ต่อหน้าบุคคลก็ดี เสร็จสิ้นทุกอย่าง อันนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่พระวินัยไม่ใช่ศีลของพระ เป็นแต่เรื่องพระวินัยทรหรือสงฆ์ อธิกรณ์เกิดขึ้นในกลุ่มสงฆ์นั้นตัดสินเท่านั้น นั่นแหละแต่ศีลของพระแล้วเนี่ยสองร้อยยี่สิบสิกขาบทนะนะ อธิกะละนะสมถะเจ็ดเข้าอีกเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ปราชิกที ซึ่งเป็นต้นบัญญัติของปราชิกมีสี่สิกขาบท